มีเดาวันนี้
อ่า
เอาออกมา
เจปิงจะเดาอนาคต
ของมีตุลนะคะ
ของเมตุนนะครับ
ว่าอาชีพอนาคตน้องมีตุลจะอาชีพอะไร
อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่ได้
บันทึกไว้จนกว่ามิตุนจะโต
อีก 22 ปีมาดูกัน ถ้าคลิปนี้ยังอยู่
เราพอแล้วมีอันหนึ่งที่เดาไว้ข้ออันแรกๆเลยอะเดี๋ยวลอง
ก็
พอชไว้ก่อนมากกว่าเจะปิ๊งจะหาเจอ
อืมซ้
เดาไว้สามอัน
สามอาชีพดาวไว้สามอัน อาชีพแรกของน้องมีตุลคือ
นี่
businessman นะคะ เป็นนักธุรกิจหญิง
ำอืม
โอเค
อ่า อาชีพที่สองคือ
อันนี้
Disc Jockey นะคะ เป็นนักจัดรายการวิทยุนะคะ ดีเจนะคะ เป็นดีเจค่ะอาอาชีพสุดท้ายคือ
เอย
นี่
musician นะคะ เป็นนักดนตรี เอ๊ะ หรือว่าเราจะเป็นนักดนตรีเหรอคะ
เอย โอเค
อันนี้คืออันที่หนึ่งค่ะ
ขอเป็นนักดนตรีระดับ
อันนี้คืออันที่สอง
ขอเป็นนักดนตรีระดับโลกนะคะเงินจะได้เยอะๆ
อันนี้คืออันที่สามค่ะ
โอเค อีกยี่สิบปีเจอกัน
เอากิมเลือกบิ
จะรู้ไหม
กิมเลือก businessman ดีกว่ามั่นคงกว่า
โอเค โอเค
มีให้สามอันค่ะ
stop แล้วนะหนึ่งสองสาม
เอ้ดีใจ เจะปิ๊งพูดดิ
พี่ว่านี้
เจะปิ๊งหันมามองหน้าน้องด้วยสิ
อันนี้ไม่เนี่ยว่าอันนี้ไม่สวย
ไหนชูให้น้องดูอันหนึ่งสิ
อ่าชูให้น้องดูอันหนึ่งว่า
เอา
อันไหน
อันนี้ดูอันนี้ เอา อันนี้ด้วย
ชอบเหรอคะชอบเหรอชอบเจ๊ปิ๊งเหรอลูก
ชอบค่ะ นี่ได้สองอันแล้วนะ อีกอันหนึงเป็น
อ่ะพอแล้วค่ะคลิปไม่ชอบคลิปเจ๊เจ๊มี
อันนี้
อ่ะ
ตังค์นะคะ อาชีพที่หนึ่งคือ
อันนี้
florist เป็นนักขายเป็นคนขายดอกไม้นะคะโอ้โห มีตังค์มันใจเย็นขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ได้ค่ะ
คนขายดอกไม้ต้องใจร่มๆ เป็นนางเอก
หรือไม่ก็เป็นอันล่าง
fruit seller เป็นคนขายผลไม้ เป็นแม่ค้าขายผลไม้
ใช่ค่ะ อันที่หนึ่ง
เออ
ขายส่งนะ ขายส่งออกนะเอาขอขายส่งออกนะ
อันที่สองคือ
ส่งออกทั่วโลกนะ
อันนี้
ใครโอ้เป็นนักบิน โอเค อนุมัติ
ไม่อาจจะเป็นอันล่าง
แอร์โฮสเตสก็โอเคนะ สวยขนาดนั้นเลยเหรอ
อาจจะเป็นอันล่างอันล่าง อันสุดท้ายที่คิดไว้คืออันนี้
Photographer โอเค ถ้าถ่ายรูปสวยๆ ก็รวยได้
อาจจะเป็นข้างบน
เอ่อพรีเซนเตอร์ โอ้โห สวยขนาดนั้นแล้วอาชีพแต่ละอาชีพนี่มีตังค์สวยมากเลยเหรอคะเจ๊ปิ๊ง
คือว่าได้ได้ค่ะ อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้ อันเนี้ยคือว่าอันนี้เป็นไม่ได้
เออ photographer ก็โอเคนะ รายได้ดีนะ
สามอันค่ะ ที่คิดว่าเป็นค่ะ
อ่ะ
ขอนักบินละกันรวยดี
ทำไมเป็นนิวตัน
โอเค
นิวตันเลยเหรอ นิวตันต้องเป็นนักบินวิศวะโอเคนิวตันอะไร
เอาเลย
อาชีพที่หนึ่งคือ
อันนี้
โอ้ช่างช่างซ่อมรถยนต์
อันนี้
หลังส่งเลย
จะเรียกว่าอาอาจจะเป็นข้างบน
ช่างซ่อมรถยนต์ เป็นช่างไฟฟ้า
ขอบอะไรอะ
อาชีพ อาชีพนี้มันไม่มีรายได้เลยเจ๊บิง
ไอ้หัวมันได้
อ่าเปลี่ยน รายได้
อันที่สองคือ
ไม่ดี
อันนี้
เออ อันนี้นักบินอวกาศ โอ้โห เก๋กูด
อะอาจจะเป็นจริงว่าอาจจะเป็นข้างบน
Inventor นักประดิษฐ์เออ ใช่ อันนี้น่าจะได้ อันนี้น่าได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
อันนั้นจะไปเป็นอันนี้
policeman ไม่ได้
ได้
ไม่ได
พี่บอ้ลเคยตอบว่าเราอยากเป็นตำรวจในอนาคต
หรอ ไม่ได้หรอก
นึกว่าอาจจะ
เงินน้อย ถ้าอยากรวยต้องช่อโกง
ไปอยากข้างบนหรือเปล่า ไม่เอาอยู่ข้างล่างดิ
ถ้าไม่ได้ตำรวจจราจร
ไม่เอาข้างล่างก็ได้ได้หมด อันนี้ได้บนได้ล่างเลยได้หมด
ห้าพูดอะไรมีตังค์ไม่เห็น
เป็นนักดับเพลิง
อืม
fireman
เชื่อฟัง
ไอรอนแมนในประเทศไทยมันไม่ได้เหมือนฝรั่งไงเออ
ไม่เออมันจน
มันแล้วก็ไม่ไม่ได้ดูหล่อเท่เหมือนฝรั่ง
เอาอาชีพรวยๆ งั้นเป็นนักบินอวกาศแล้วกัน นักประดิษฐ์ก็ได้
โอเคแม่หมอแม่หมอปิ๊งบอกแล้วอีกยี่สิบปีเจอกัน
ไง นี่นะคะนิวตันจะเป็นอันนี้ในอนาคตแล้วส่วนมีตังเหรอมีตังเป็น
ไอ้ตุนยังหัวเราะไม่เลิกเลยนะ
น้องทั้งสาม อาชีพแต่ละคน
มี
เจ็บมีตังค์ดูเก๋สุดแล้วล่ะ
มีตุนเหรอ มีตุน มีตุนต้องเป็นอันนี้
มีทุน มีทุนไม่เก๋เลยอ่ะ
มีตุนต้องเป็นอันนี้
ตกลงหลังบ้านนี่คือยังไม่
ยังไม่เสร็จค่ะ เดี๋ยวต้องไปอบแป๊บหนึ่ง
แล้วก็
ยังไม่ได้อบเลยค่ะ
นิวตันเหรอเอ้ยมีมีตังเหรอ
อ๋อยังยังไม่อบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีตังต้องเป็นอันนี้
มีตังค์หรือมีตุน
มีอันนี้มีตังอันนี้มีตุนและอันนี้มีเยนตัน
โอ้โห มีตอนมีตอนเก๋สุดเลย เป็นนักบินอวกาศ <laughs> มีตัง มีตังเป็นทั้งถ่ายรูป มีตุนเป็น <laughs> อะไรนะ ดีเจเปิดแผ่น
เอาอันนี้ก่อน
<laughs> หรืออาชีพมีตังมีตุนเฮียนิวตัน
แม่หมอแค่นี้นะ
ทำไมไม่เอา.